สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
เก็บสูงมา
วันนี้ก็มาดูพัฒนาการของพ่อพลายนะคะว่า
สูงต่อ
ไปถึงไหนแล้วนะคะ
ทำไม
วันนี้ก็ ว่าจะได้ บ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอศรีธนญชัยเจ้าปัญญานะคะ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เก็บ เก็บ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 บนโต๊ะ
นี่ค่ะเก็บแล้วไม่ส่งนะคะ
สูงสูง สูงมา
ดูค่ะดู
สูงสูงไง
ดูค่ะ
สูงไหน
ดูค่ะดู
สูง สูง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  สูง
<laughs> โอ้ ต้อง อดทนนะคะ กับ
มันฉลาดครับฉลาดมากครับคุณแม่
การฝึ กพ่อพลายเก็บของค่ะ เพราะว่า ฉลาดมากค่ะพ่อพลายทองคำ เนี่ยไม่ให้จับมือได้ง่ายๆนะคะ
อีก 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 อีก
เหมือนจะรู้แต่ไม่รู้
รู้แต่ 50-50
รู้ แต่เขาฉลาดค่ะ
เก็บ ดูละสูง
เพราะว่าเป็นช้างที่
สูงสูงไง
ดู
เอาไปได้คนตอนไหนดีวะ
ไม่ทันไม่ทัน
เป็นช้างที่ ก็มีอายุแล้วนะคะ
เป็นไรเป็นไร
เดี๋ยวกินเรื่องใหญ่ครับ
เอ้ยเอาล่ะ จริงๆ ลองดูบอกว่าหาช้าเนาะ เอาไหนไหนเฮ้ยไหนจานนี่กี่ละ เก็บ เก็บแล้วเก็บ
ครูต้องไวกว่านักเรียนนะคะ
สู้สู้
นี่นักเรียนจะไวกว่าครู
แน่สู้มา
ดู
ไม่เอา
ปล่อยแล้วนะคะ นี่
นี่ได้นิสัยเขา
เพราะว่ากลัวจะจับถูกมือเขานะคะ แต่เขาเริ่มจะรู้แล้วค่ะ
เอาเก็บ
แต่เขาฉลาดมากค่ะ
เก็บแล้วเก็บ เก็บ
เจอนักเรียนฉลาดแบบนี้คุณครูก็ปวดหัวเลยนะคะ
เอาเก็บแล้วเก็บ
ไอคิวสูงครับไอคิวสูง
เก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
ค่ะก็ให้ควานเลนขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะเปลี่ยนวิธีค่ะ เพราะว่าพ่อพลายไม่เก็บจากข้างล่างเลยนะคะ เมื่อกี้ เป็น ศรีธนญชัยนะคะ <laughs> ก็จะมาเปลี่ยนวิธีค่ะ ให้เขาจับจากมือนะคะ มา
ตันโยเลย
ดูว่า ให้แม่ๆมาดูว่าลูกชายจะทำได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ควานก็จะ ไปช่วยด้วยนะคะ ป้องกัน
มองเลยมองเลย
ได้ใช่ไหมอ๋อ ได้อยู่นะคะ ไม่ต้องเข้าไปช่วยทั้งสองค่ะ ก็จะให้ ควานแจมโป๊ะค่ะป้อนข้างล่าง
สู้สู้สู้
สูงเลยสูงสูง
สูงสูงแน่ไป
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่นะคะ
จะโชว์ไม่ได้เลย
ต้อง <laughs> จะโชว์โอ้ต้องให้แม่ควานไปยืนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาจะได้
ช่วยกบ
โอ้ขออภัยค่ะ ต้องมีตัวช่วยนะคะ
เ
ต้องมีตัวช่วยประกบไว้ก่อน
เก็บแล้วเก็บ
ก็บก่อนเก็บ
สูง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 
สูง เนี่ย
จำ
จำ
อู้
นี่
เฮ้ย
จำ
จำ
เดี๋ยวนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะไปช่วยนะคะ
ไม่ สมองยังมาอยู่ครับ
เก็บ
เก็บแล้วเก็บสูง
สูง
สูงสูง เก่ง
จำ
เก็บ
เก็บทำเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บสูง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 
สูง สูงสูง
แน่
สูง
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย
หมดแล้ว
โอ้เร็วค่ะเร็ว
เร็วมากเร็ว
เพราะว่านักเรียนของเราเร็วกว่าคุณครูนะคะ
เก็บ
เก็บต้องทำเก็บ
สูง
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 เอ้ยไม่เลยขนาดตัดโทสาธุ เอามือไปเลยเขากำมือพุทธยาไหม
เลยถึงเขา
ตัวนี้จะพี่เจ้าเขามาแน่กันไหมเอา
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บเก็บก่อนสูงสูง
สูง สูง จำปีไหน
จำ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 
เก็บจำจำ
จำ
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 ไม่เก็บจากพื้นนะคะนี่จะ
แล้วบอก
ก็
แต่ของโคเลยเด้อ
ยังไงก็ขอให้เขาเก็บได้ก่อนนะคะ
พอแล้วนะทำนี่ก็หยุดเลย
หวีสุดท้ายครับหวีสุดท้าย
ขายแล้วนะคะ
ทานนะครับเอาเก็บ
เก็บ
สูง
สูงเลยสูง
จำจำจำ
สมอง จำ
สงสัยจะเรียนรัดขั้นตอนนะคะจะหยิบที่มือก่อน
ไม่มันมี
แล้วค่อยเก็บที่พื้น
สูงบน
สูง
สูง
ชอบแบบนี้ก็บอกชอบเก็บข้างบนก็บอกนะ
ไม่เอ้ย
เดี๋ยวเก็บก่อน
ทำดีได้สอง
เก็บเลย
เก็บ
เก็บเก็บ
สูง
สูงสูง
สูง
สูงสูงได้สองได้สอง
สองสองสอง
ได้สอง จำ
ทำดีได้สอง
ทำนี้ได้สองนะลูก
เก็บก่อน
เก็บ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนต้องทำเก็บ
สูงสูงสูง
สูง
สูงสูงสูง สอง
เก่ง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 สูง
จำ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  มานี่
ฮะ เอาเก็บละ
เก็บก่อนเก็บเก็บ
เก็บสู
สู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 เออ
สูสู เออดูสิ
เออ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 จำจำจำ
เปิดไหม
เออ
ค่ะก็เก่งแล้วค่ะพ่อพลาย
ว่า
ก็ต้องไปยืนคนละข้างก่อนนะคะ
พันน้องเจ้าโบจีเรื่องโบพัดจีเรื่อง
เออจำจำจำ
เพราะว่าบางทีก็เขาก็จะเอาใส่ปากค่ะใส่ปากก็จะไม่ให้เขาเอาอ้อยใส่ปากนะคะก็จะให้
ถ้าลงลากที่เจอ ลาก
อ๋อ
ยื่นขึ้นข้างบนก่อนรับรางวัลค่ะถึงจะเอามากินนะคะ
มันไม่เป็นไร ก็นู่นเขายื่นให้อยู่แล้ว
ให้เก็บโคกอะไรเออก็บิดไปก็
เออพี่อาเขาที่เรือด้วยยามนะเข้าใจไหมทำยามก่อน
ก็ โอเค โอเคโอเคเอาไปนี่ก่อนนะ
เอาเก็บ
เก็บเก็บข้างเก็บ
สู
สูสู
สูสู
เออ
ด้วยคิดเตะนางมองอยู่ด้วยคิดเตะยวง
เออนะนี่
ถ้ามันขึ้นมือก่อนไง
ฮะ
มันขึ้นมือก่อนมองสัมผัสไปเรื่อยๆไง
จำ เอ
ทำมันยามเลยเอาเก็บ
อ เก็บเก็บเก็บ
เก็บละเก็บสู
สูสูสู
เออสู
เออ
เออ
จำ
จ่ายลูกบาทนี้
เออจำ เออนี่เก็บเก็บเออ
อันนี้ อยู่ข้างๆด้วยป้าตอนอาจารย์ไม่ได้ไปเลย เอาเก็บ
เก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ
เก็บมือ
เก็บ สู
สู
สูสูสู
สู
เออ จำจำเออจำคำจำเออมือที่ไว้ทำเท่าโอ้ย
เก็บสู
สูสู
เฮ้ย
สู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 เออสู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 เออ
สู ไอ้ชิมแม่โพได้โพชิมแม่โพสูงบนสู
สู สู
สูแน่ไม่เอาไม่เอา
สูเห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็ว
นะ
เร็วถึง
พักก่อนพักก่อน
เอาละเอาเก็บ
สู
เก็บ
เก็บก่อนเก็บเก็บ
เก็บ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 สูสู
เก็บเก็บ สู เออจำจำจำ
สู จำเออฟันมึงเดี๋ยว
เออ เหลือสุดท้ายครับผม
สุดท้ายเลยบอก
สุดท้าย
สุดท้ายลูกสุดท้ายหมดแล้ว เอาเก็บ
สู
สูสู
สู
เออ
ขี่เบอร์ไปขึ้นขึ้นอีก
เออไปเทิร์นบอก
ที่ขี่เบอร์ไปขึ้น
จำเออจำ
ว่าจะสุดท้ายเหลืออีกสองลูกครับสองลูกสุดท้ายนี่จริงครับผม
สองลูกสองลูก
สุดท้ายจริง
เก็บแล้วเก็บที่ลูกเก็บที่สองสองลูก
เก็บสูสู
สู สูเออสูเอ
เอ
อจำเออ
อจำจำ
เอาอีกเอาอีกอันนึง
อันนี้
เลยลูกเลย
สูสูเก็บมาสู
สูเออสู
เออเก่ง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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้วครับผมวันนี้สำหรับวันนี้
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วเอาเก็บเก็บแล้ว
เก็บเก็บ
สู
สูสู
สู
เออ
ไอ้มอน
เอออาจารย์แล้วอาจารย์กูเนาะอาจารย์แล้ว พวกเราอาจารย์แล้ว จำจำจำเออ ฮะ เออ
เอาลงแล้วบัดนี้
ฮ จำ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  ครับก็จากคลิปนี้ก็ เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
ก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอ้ก็
40
ยังไม่แน่นอนครับผม
<laughs> เพราะว่านักเรียนของเราฉลาด
เพราะนั้น ทานมากครับทานมากครับ
ฉลาดมากค่ะ นักเรียนฉลาดมากๆเลยพ่อพลายทองคำ
ทานมากครับผม กว่าจะ
ถ้าเราแบบ
40%แล้วครับ
มองไม่ทันนี้ โอ้
40%แล้ว
ค่ะนี่พันแจมโปบอกว่า40%แล้วค่ะ
ขาด 60%
โอ้ขอให้ได้เร็วเด้อต้องทำเด้อขอให้ได้เร็วเด้อ ขอให้ได้เร็วก่อนที่จะมา
ก่อนที่จะเปิดเบาะ
ครับคนที่จะเปิดบ่อ ขอให้ได้เร็ว ยังไงก็ขอให้สำเร็จนะครับผมก็ขอพร พระครูบุคคำนะครับผมพลายทองเงินนะครับผมก็ขอให้
หมอจะตรง กอดไอ้กิน
ได้เร็วนะครับผมก็
ฮะเที่ยเลยหมอ
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ในช่องพลายถึงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับทีนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ไปคลิปหน้าครับผม